สวัสดีครับ บิ๊ก ณภัทร Viral Story นะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการทำสถิติการไลฟ์ที่ดึกที่สุดของผมเลยมั้ง ตั้งแต่เคยไลฟ์มานะครับผม นี่คือเวลา ตี 3:40 น.นะครับ ผมไม่มั่นใจว่า ยังมีใครดูผมอยู่หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย มีเหมือนกันนี่หว่า ใครยังไม่นอนครับเนี่ย เกือบตี 4แล้วนะฮะ โอ้โห แสดงว่าเราจะเป็นพวกสมาคมแพนด้าขับทั้งนั้นเลยนะฮะ ตาขอบตาคล้ำกันไม่เกรงใจใครนะฮะ ครับผม วันนี้เนี่ยผมมีหนังมารีวิว2เรื่องนะฮะ เรื่องแรกก็คือที่เราได้ยินดนตรีกันเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นหนัง musical นะครับ ซึ่งเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นหนัง ว่าที่ออสการ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ชื่อ lalaland นะครับ ผมดูจบผมต้องรีบซื้อแผ่นมาเลย เนื่องจากว่า เพลงประกอบเนี่ยเพราะมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวหนังกันเล็กน้อยไปเอาแบบพอคำๆแบบไม่ spoil เอาจริงผมอยากจะมี session ที่พูดถึงหนังเรื่องนี้เนี่ย ทั้งไลฟ์เลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแบบสิวๆอะอารมณ์แบบว่าจะมาพูดว่าถ้าคุณจะดูหนังสองเรื่องนี้หรือว่าคุณจะไปดูหนังเนี่ย คุณจะดูเรื่องไหนดีหรืออะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมีอีกเรื่องนึงด้วยที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือเรื่อง The Great Wall นะฮะ ซึ่งคือเรื่องอะไรนะฮะ The Great Wall เนี่ยนะครับมันคือเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมจะมาพูดแล้วก็เป็นหนังของผู้กำกับรุ่นใหญ่อย่างจางอี้โหมนะฮะ คุณจางอี้โหมเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเขาก็ทำหนังที่ดังๆมากมายของฝั่งเมืองจีนนะฮะรวมถึงได้กำกับ พิธีโอลิมปิกเมื่อปี 2008 ด้วยในตอนที่จีนเป็นเจ้าภาพนะฮะก็เดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง The Great Wall ก่อน ซึ่งเพราะว่าผมเนี่ยดู2เรื่องนี้นะฮะผมดู The Great Wall จองตั๋วแบบ IMAX 2 ทุ่มนะฮะแล้วทีนี้ พอดู 2 ทุ่มเสร็จปั๊บ 4 ทุ่ม 45 ผมมาดูเรื่อง lalaland ต่อนะฮะคือดูต่อกัน2เรื่องเลยฉะนั้นเราจะได้รสชาติที่จะต้องพูดเลยจริงๆเราจะมาพูดตอนเช้าก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวความรู้สึกมันจะไม่ใช่อย่างนี้ละฉะนั้นระหว่างที่ผมตกผลึกกับอะไรหลายอย่างเนี่ยก็อยากจะพูดถึงความรู้สึกมัน หลังจากที่ชมมาไม่นานนะฮะเอาละเริ่มที่ The Great Wall นะครับ The Great Wall เนี่ยนะฮะก็คือเป็นหนังที่ เหมือนจะเป็นหนังสัญชาติจีนแต่จริงๆไม่ใช่นะเป็นหนังที่ Universal Studios จากฮอลลีวูดเนี่ยลงทุน สร้างโดยที่ว่าได้โปรดิวเซอร์ชาร์ลโลเวนนะครับซึ่งเคย produce หนังอย่างชุด Batman The Dark Knight อะไรเงี้ยมา produce แล้วเขาก็เลือกผู้กำกับอย่างจางอี้โหมนะฮะซึ่งเป็นผู้กำกับที่ผมสาธยายประวัติมาสักครู่นี้นะฮะมากำกับ ก็ผลปรากฏว่าพอเราได้ดูหนังเรื่องนี้แบบ IMAX 3 มิติเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็น 3D ที่มันดีเหมือนกันแล้วก็เป็น ฉากอลังการอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์จางอี้โหมในช่วงหลังๆคือ จะอารมณ์แบบโอ้โหแม่ง epic มากนางเอกสวยมากนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อแถมนิดหน่อยแต่ว่า ตัวหนังเองเนี่ยถ้าเทียบกับ ตัวงานของจางอี้โหมที่ผ่านๆมาเนี่ยเรื่องนี้จะค่อนข้างบางเนื้อหาจะค่อนข้างเบามาก พูดง่ายๆคุณจะไปดูหนังเรื่อง The Great Wall เนี่ยถ้าจะไปคาดหวังเรื่องบทเรื่องความดีความชอบของตัวหนังในแง่ของมันต้องคิดเยอะแบบหนังโนแลนเงี้ยไม่ต้องไปดูเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าไปดูแล้วคุณจะผิดหวังมากเพราะว่าหนังแม่งกลวงมากนะครับคือเอาจริงมันกึ่งมันแทบจะเป็นหนังแฟนตาซีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน พูดถึง <coughs> กำแพงเมืองจีนที่ถูกสร้างขึ้นมามึงไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ปกป้องศัตรูที่เป็นคนธรรมดาเท่านั้นแต่มันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการปกป้องแผ่นดินจากอสุรกายที่เป็นปีศาจอารมณ์แบบซอมบี้แบบ World War Z อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นปีศาจเลยนะซึ่งน่ากลัวมากแม่งมากันเป็นกองทัพเลยนะสีเขียวๆอะไรเงี้ย นึกว่า Warcraft เลย <laughs> แต่ว่า ดูแล้วเนี่ย ด้วยภาพ ด้วยฉากเนี่ยถือว่าตะการตาพอสมควรแต่ว่าฉากหนังเนี่ย มันผิดจากที่ผมคาดไปนิดนึงเพราะคิดว่ามันจะไปโฟกัสหลายหลายจุดไงแต่ว่า กลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่ฉากจะอยู่ในกำแพงเมืองจีนนี่แหละแล้วก็อยู่ในสถานที่ไม่ไกลหลังจากนั้นมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <coughs> แล้วก็ ไอจุดหนึ่งที่น่าชื่นชมของจางอี้โหมเนี่ยก็คือ <coughs> visual ของเขาอะดีนะฮะ visual เขา ยังทำได้แบบน่าสนใจน่าทึ่งอยู่เสมอภาพที่เขาเล่าออกมาเนี่ยมันมีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ <coughs> เดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำสักครู่นะครับ พูดไปเสียงแหบ โอ้ย ขออภัยจริงๆนะครับ นะฮะขออภัยจริงๆที่ เสียงมันจะค่อนข้างแหบนิดนึงถ้าไม่มีน้ำนะครับวันนี้ผมลืมงั้นผมขออนุญาตใส่ไมค์อีกทีนึง อ่ะกลับมาต่อนะฮะก็ The Great Wall เนี่ยด้วยตัว Visual เนี่ยVisual ของจางอี้โหมเนี่ยนะครับวิสัยทัศน์ในการเล่าเรื่องของแกผ่านทางด้านภาพนะก็โทน mood tone เนี่ยยังทำได้อยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่คือมีการจัดสีจัดแสงจัดฉากแล้วก็การเล่าด้วยภาพต่างๆมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้น่าชื่นชมแล้วโดยที่ว่าถ้าคุณไปดูในฉาก IMAX เนี้ยก็อาจจะได้ภาพหรือที่ว่าฉากที่ตะการตาแต่แน่นอนว่าก็ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องตัวเนื้อเรื่องคือไปดูเอามันเอาสนุกอะไรเงี้ยนะฮะไปดูแบบปีศาจแม่งจะบุกกำแพงเมืองจีนอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นอีกประวัติศาสตร์หน้านึงที่เขาสร้างขึ้นมานะก็ แต่นั่นแหละนะฮะคือพูดโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแฟนตาซีกันแต่ในแง่ความน่าเชื่อถือเนี่ยมัน มันดูแล้วมันขัดตาไงไม่รู้อะเพราะว่าหนังเนี่ยมันไม่ได้ใช้นักแสดงเป็นจีนเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือใช้แหละแต่ว่าตัวนำของเขาอะเอาแมทเดมอนหรือว่าเจสันบอร์นนะฮะเอามาเล่นนะฮะแล้วก็รวมถึงดาราฝรั่งอีก 2-3 คนอย่างพวกวิลเลียมเดโฟหรืออะไรเงี้ยก็เอามาเล่นในหนังซึ่งพอไปเล่นแล้วอยู่ในกับฉากที่เป็นเมืองจีนอะไรเงี้ยคือแม่งเป็นฝรั่งแต่ฉากแม่งเป็นเมืองจีนมันไม่ได้ feel แบบ The Last Samurai ที่ทอมครูซเล่นอ่ะมันแต่ว่ามันรู้สึกว่ามัน คือมันดูขัดยังไงไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วพอมันดูขัดปั๊บมันความน่าเชื่อมันก็เลยแบบ drop ลงมาแล้วทำให้หนังก็เลยพลอย drop ไปด้วยบวกกับตัวหนังเนี่ยด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเบาโหวงพอสมควรเนี่ยตัวหนังพอดำเนินเรื่องไปเนี่ยนะฮะอันนี้พูดถึง The Great Wall นะคุณอย่าไปเข้าใจว่าเป็น La La Land นะก็คือไอ้เรื่อง The Great Wall เนี่ยพอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่าเฮ้ย เอาตรงผมสารภาพกับทุกคนที่ดูผมตรงนี้เลยนะว่าแอบหลับไปนิดนึงด้วยคือแบบ มันเบาขนาดที่ว่าไม่มีฉากที่สามารถหลับได้แต่ในช่วงที่มันฉากต่อสู้หรือช่วงท้ายเรื่องเนี่ย ก็ถือว่าลุ้นเยี่ยวเล็ดเหมือนกันนะฮะก็คือว่าลุ้นได้พอสมควรเลยทีเดียวนะก็ต้องก็ทำฉากออกมาได้ดีพอสมควรใครที่ชอบดูหนังอลังการ คือผมบอกเลยว่าหนังเรื่อง The Great Wall เนี่ยถ้าเอาในประเทศไทยเนี่ยผมว่าคนไทยอาจจะสนใจก็ได้เพราะว่า คนไทยจะชอบหนังลักษณะที่เป็นแบบหนังอลังการหนังตีกันแอคชั่นมันๆอะไรเงี้ย CG เด่นๆอันนี้ก็อาจจะถูกปากถูกคอคนไทยพอสมควรนะฮะในกลุ่มคนดูหมู่มากอะไรเงี้ยนะฮะเพราะหนังก็ค่อนข้าง mass มากก็แต่ว่ามันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำเท่าไหร่นักหลังจากที่ได้ดูจบโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันแบบ คือเรารู้สึกว่าจางอี้โหมเนี่ยแม่งเปรียบเสมือนเป็นสปิลเบิร์กของเอเชียเลยอ่ะผมรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วพอเราดูหนังที่มันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราน่าจะได้ประเด็นมา ขบคิดมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแอบ fail เล็กน้อยแต่ว่าในความเป็นมาตรฐานของหนังเนี่ยก็ถือว่าก็ยัง เป็นหนังทุนสร้างสูงที่ดูบันเทิงได้เต็มรูปแบบอยู่ก็คือว่าดูบันเทิงได้แบบก็พอเพลินๆไปอยู่นะฮะ ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยดีระดับประมาณอ่ะตีไปประมาณ7คะแนนอะไรเงี้ยจาก10อะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะจบไปที่เรื่องแรกอย่างรวดเร็วเร็วป่าวะ <laughs> ก็เมื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปที่เรื่อง lalaland ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย รอผมพูดถึงเรื่องนี้ เนี่ยเรื่อง lalaland เนี่ยนะฮะก็เป็นหนังที่ถูกกำกับโดยผู้กำกับรุ่นใหม่ที่ผมแบบคุยโคตรนับถือเลยอะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเอาจริงๆคือแทบจะอายุไม่ถึง30หรือว่าอาจจะ30ต้นๆเองนะฮะชื่อว่าคุณดาเมียนชาเชลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทำหนัง เรื่องแรกอย่าง Whiplash มานะฮะซึ่ง Whiplash เนี่ยเป็นหนังที่เกี่ยวกับนักดนตรีนะฮะและสามารถ ชนะรางวัลออสการ์ถึง3ตัวเลยด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าสูงมากกับคนที่ไม่เคยทำหนังมาก่อนแล้วโอ้โหแม่งมาเรื่องแรกแม่งปังเลยอะไรเงี้ยถือว่ามีความสามารถสูงมากในการเล่าเรื่อง นะฮะแล้วก็ในการคัดองค์ประกอบต่างๆพอมาถึงเรื่องนี้ เรื่องที่แล้วของเขาใน Whiplash เนี่ยเขาพูดถึงความ dark side ในวงการดนตรีแต่ว่ามาในเรื่องนี้เขาบอกว่า อยากจะ express เกี่ยวกับอารมณ์ของความสนุกสนานอารมณ์เกี่ยวกับความบันเทิงเกี่ยวกับในโลกของดนตรีและที่สำคัญคือเขาก็อยากจะเอาโลกมายาอย่างความเป็นฮอลลีวูดเนี่ยนะฮะก็เอาเข้ามาเป็นส่วนผสมของตัวหนังด้วย ฉะนั้นหนังก็จะเกี่ยวกับ ชื่อภาษาไทยก็คือนครดารานะฮะก็จะเกี่ยวกับเรื่องโลกมายาต่างๆที่ คนที่อยากจะเข้ามา เป็นคนดังๆหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นศิลปินอยากจะปังในฮอลลีวูดแหละพูดง่ายๆคนที่มีความฝันอะไรเงี้ย แต่เขาจะทำยังไงให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ยก็พูดถึงพล็อตความฝันแล้วก็หนุ่มสาวที่มาหลงรักกันในจังหวะที่ต่างคนต่างไขว่คว้าความฝันของตัวเอง ก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ มีความทั้งเป็นทั้งแฟนตาซีมีความ surreal แล้วก็ มันพูดตรงๆนะว่ามันเป็นหนังที่ดีมากเลยอ่ะดีมากขนาดที่ว่า นี่จะเป็น the best ของปีนี้แล้วนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะติด top 5 ของผมแน่นอนนะฮะ ดูจบเนี่ย บอกได้เลยว่าอันนี้คือผมดูรอบ sneak preview นะบางคนบอกว่าเฮ้ยรอบน้อยจังเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังมันฉายจริงๆเนี่ยวันที่12มกราคมนะครับมันไม่ได้ฉายในช่วงนี้นะฮะคือที่ฉายในช่วงนี้เนี่ยคือมันฉายเฉพาะรอบ sneak peek ซึ่งถ้าคุณจะดูเนี่ยคุณต้องไปดู ตั้งแต่ 2 ทุ่มขึ้นไปนะฮะซึ่งถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มมากและเรื่องนี้เนี่ยควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งเพราะมันเป็นหนังที่เป็น musical แล้วก็เป็นการคารวะยุคหนังฮอลลีวูดคลาสสิกด้วยนะฮะหนังเพลงต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เอาตรงๆคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการสร้างหนังเพลงที่ดูแล้วมันและคลาสสิกอย่างเงี้ยมันนานมากหลายปีแล้วนะฮะ จนกระทั่งมาถึงเรื่องนี้เนี่ย La La Land เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ทางที่ว่า La La Land เนี่ยเป็นหนังที่ผู้กำกับอย่าง ดาเมนชาเชลเนี่ยจริงๆเขาคิดไว้ก่อนเลยนะเขาอยากจะทำเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าสตูดิโอเขายังไม่อยากให้ทำอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าเขายังไม่เห็นภาพอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งที่ ดาเมียนเขาสามารถกำกับ Whiplash จนไปถึงเวทีออสการ์ได้เนี่ย เขาก็ได้รับ ไฟเขียวจากสตูดิโอให้ทำหนังเรื่องนี้ต่อเลยก็คือ La La Land ซึ่งหนังเรื่อง La La Land เนี่ยนะครับนอกจากมีผู้กำกับที่เก่งแล้วเนี่ยยังมีนักแสดงที่สุดยอด2คนอย่างไลอันกอสลิงนะฮะและเอมมาสโตนนะครับผมซึ่งทั้งสองคนเนี้ย คือเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งรีวิวหนังเรื่อง Passenger ถูกป่ะฮะวันนี้ผมรีวิวเรื่อง La La Land ข้อนึงที่ผมรู้สึกว่า Passenger ไม่มีอย่างเรื่องนี้ก็คือว่า Passenger เนี่ยเคมีของตัวละครมันไม่เข้ากันเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ผมมองตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลย คือสองตัวละครเนี้ยเคมีแม่งโคตรเข้ากันเลยแม่งเข้ากันมากๆเข้ากันชนิดที่ว่าแบบแม่งเข้าด้ายเข้าเข็มกันชิบหายวายวอดอะ แล้วทุกซีนที่ผมดูอะตั้งแต่ต้นยันจบของเรื่องนะฮะผมรู้สึกว่าผมเหมือนกับ ถูกพียาจากหนังอะนะฮะเหมือนกับกำลังเสพกัญชาอยู่ซึ่งไม่เคยเสพจริงๆหรอกนะแต่คือเป็นอารมณ์อะไรเงี้ยนะฮะว่า มันต้องอะไรประมาณนี้แน่เลยว่ะเพราะว่า จากไอ้เรื่อง The Great Wall ซึ่งมันหนังฟอร์มใหญ่เป็นแอคชั่นผมแม่งจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่แล้วแถมยังดูโรง IMAX ด้วยมาดูเรื่องนี้ดึกกว่าด้วยตั้งแต่ 4 ทุ่ม 45 จนถึงตี 1กว่าโอ้โหแม่งไม่หลับเลยตาค้างแต่ฉากแรกยันฉากจบนะฮะแบบดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันจี๊ดมากฮะมันจี๊ดใจมากเลยดูแล้วรู้สึกว่า แม่งทำไมมันดีงามจังว่าหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ โดยเฉพาะคนที่ชอบหนังเพลงนะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการคารวะฮอลลีวูดคลาสสิกแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน ทั้งด้วยตัวประเด็นของหนังซึ่งเดี๋ยวผมว่าถ้ามีโอกาสผมจะพูดในไลฟ์ตัวต่อๆไปนะฮะ ว่าเรื่องนี้มันแทรกแง่คิดได้ดีแค่ไหนนะฮะซึ่งไอ้ไลฟ์ตัวนั้นอาจจะมีการ spoil หนังเล็กน้อยซึ่งก็อาจจะใช้เวลาหลังจากนี้สักพักนึงหรืออย่างน้อยผมอาจจะต้องไปดูหนังเรื่องนี้อีกสักรอบนึงในโรงก่อนคือรู้สึกว่าชอบมากจนขนาดที่ว่าต้องกลับไปดูซ้ำในโรงเลยนะฮะแล้วก็พอดูจบเนี่ยคนแม่งตบมือกันทั้งโรงเลยนะฮะคือแบบ มันใช่อ่ะนะดูแล้วรู้สึกว่าโดยเฉพาะอย่างนี้คนที่มีความฝันอย่างเราอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันรู้สึกว่าเราแม่ง มันต้องกลับมาแล้วถามหาตัวเองว่าจริงๆแล้ว passion เราคืออะไรอะไรเงี้ยอะไรคือสิ่งที่เราต้องการความฝันของเราอะไรเราทิ้งมันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือหนังเรื่อง lalaland เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนเหล่านี้เหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งคือคนที่ทำงานอยู่ในวงการภาพยนตร์ด้วยเนี่ยยิ่งดูแล้วแบบโอ้โหแม่งเหมือนกับ แม่งโดนแทงทิ่มแทงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือคนที่กำลังอินกับความรักบางอย่างอะไรเงี้ย ที่รู้สึกว่าความรักของเราแม่งน่าจะเป็นอย่างนี้แต่เรียลิตี้มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันดูแล้วมันรู้สึกแบบจี๊ดอ่ะมันจี๊ดมากอะไรเงี้ยฮะก็ต้องไปดูเองคือผมยังไม่อยาก spoil อะไรทั้งนั้นเพราะว่าถ้าพูดไปแต่แม่งก็ spoil ฉะนั้นจะไม่ spoil นะฮะแค่บอกว่าแม่งดีจนขนาดที่ว่าต้องไปดูให้ได้นะฮะ อย่าลืมเด็ดขาดคือ แล้วก็เตือนเพราะอย่างนี้คือใครที่รู้ว่าชอบฟังเพลงเนี่ยไปซื้อแผ่นมาได้เลยนะครับผมซื้อมาแล้วนะฮะเป็นแผ่นซีดีเพลงที่ ทั้งศิลปินนำอะไรเงี้ยอย่างไรอันกอสติงกับเอมมาสโตนก็ร้องด้วยแล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่มาร้องนะฮะจริงๆเรื่องนี้มีแฝงแง่คิดมากมายก็เดี๋ยว อย่างที่บอกเดี๋ยวรอไลฟ์ตัวต่อๆไปแล้วกันเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นอาจจะ spoil หน่อยแต่ว่าวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าทั้งสองเรื่องนี้ The Great Wall และ La La Land เนี่ยถ้าให้เทียบเนี่ยนะฮะ ผมดู La La Land เนี่ยแม่งกลบ The Great Wall ซึ่งหนังน่าจะทุนสร้างสูงอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำนะแม่งกลบมิดเลยนะฮะแม่งมิดชิดซ้ายไปเลยนะจางอี้โหมก็จางอี้โหมแม่งชิดซ้ายไปเลยรอบนี้นะฮะ เจอดาเมนแชร์เชลที่อายุแม่งแค่30หรือว่าเกือบ30เนี่ยโอ้โหแม่งเก่งชิบหายเลยนะฮะแม่งเล่าเรื่องแบบเอาอยู่มากแล้วก็ เป็นหนังที่ ทำทุกอย่างแทบจะลงตัวไปเกือบหมดเลยอ่ะมันดูแล้วมันดีงามมากที่ผมยังต้องมาเปิดเบื้องหลังดูเลยอ่ะดูว่าเขาถ่ายกันยังไงวะมันทำไมมัน camera movement ของหนังแม่งดีขนาดนี้แล้วก็ตัวเพลงก็ดีบทก็ดีประเด็นก็ดีสี mood tone แม่งได้หมดเลยโอ้โห ไม่ควรพลาดนะฮะบอกเลย ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปดูกันและผมก็ค่อนข้างเอาใจช่วยนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยชนะในหลายเวทีนะหลายเทศกาลแล้วก็มันมาแรงมากๆจนเขามีการทำนายกันว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเข้าไปอยู่ในเวทีออสการ์ประจำปี 2017 แน่นอนนะฮะ ก็ บอกเลยว่าน่า จับตามาก ใครที่ไม่อยากโดน spoil หรือใครที่แบบไม่อยากจะ ตกข่าวกับเทรนด์ในออสการ์ว่าที่ออสการ์นะฮะก็อยากให้ไปจัดกันนะครับสำหรับหนังเรื่อง La La Land นะฮะ ก็รวมๆแล้วถ้า The Great Wall ได้ประมาณสัก7หรือ 6.5 อะไรเงี้ย The Great La La Land เนี่ยผมให้เต็ม10เลยนะฮะ เต็ม10แล้วก็ยังเป็น A ที่ผมให้บวกต่อไปด้วยก็คือ A บวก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 นะฮะซึ่งจะไม่ได้ให้หนังอย่างนี้เท่าไหร่นะครับใน รอบปีเนี่ยนับเรื่องได้เลยที่ผมให้คะแนนหนังสูงขนาดนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าให้เต็มแต่ว่าระดับ A บวกเนี่ยก็ ถ้าบวกซ้ำไปเนี่ยแปลว่าหนังดีมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ในระดับที่เท่าไหร่หลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ยแต่ก็ถือว่าสูงมากแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยคุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์ บอกเลยว่า ต่อให้คนที่ไม่ได้ดู musical เนี่ยก็สามารถดูได้นะครับดูไม่เข้าถึงยากคือสามารถย่อยให้เป็นหนังที่ดูง่ายและดูสนุก และทุกช่วงวัยก็สามารถดูได้มีความเป็น ผู้ใหญ่ก็ดูได้เด็กก็ดูดีอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเก่งที่สามารถเล่าแบบนี้ออกมาได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วส่วนตัวที่แบบมีความฝันแบบชอบอะไรที่เป็นฮอลลีวูดด้วยอะไรเงี้ยก็ดูแล้วยิ่งอินนะฮะ อ่ะต้องไปดูกันเองแล้วกันเดี๋ยวพูดไปพูดมาแม่งวนละนะครับเอาเป็นว่าก็ใครอยากจะจัดเรื่องไหนก็จัดแล้วกันนะครับก่อนสิ้นปีนี้ตอนนี้ Star Wars ยังฉายในโรง IMAX อยู่นะฮะก็ใครอยากจะดูก็รีบไปดูซะเพราะว่าตอนนี้ โรงของ The Great Wall ก็เริ่มแย่งโรงแล้วนะฮะส่วน La La Land เนี่ยถ้าไม่รีบมากก็รอวันที่12ก็ได้น่าจะเข้าโรงปกติ ทุกโรงทั่วประเทศนะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากดูเร็วๆฟังผมแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยต้องดูให้ได้อะไรอย่างนี้ก็รีบไปดูซะหลัง 2 ทุ่มในโรงภาพยนตร์นะครับในกรุงเทพและปริมณฑลมีแน่นอนนะฮะพารากอนเอ็มคอเทียอะไรเงี้ยมีแน่นอนก็ลองไปหาดูกันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์ในส่วนของ ประเด็นที่ผมต่อจากเมื่อวันก่อนเรื่องสื่อนะครับของปีหน้าเทรนด์ของการทำสื่อแล้วก็รวมถึงเรื่องของการครีเอทีฟงานหรืออะไรเงี้ย content marketing digital marketing ต่างๆปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยกันสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ยก็ ก่อนจบนะครับใครที่ดูคลิปนี้ในไลฟ์ก็กด Subscribe ในไลฟ์ได้หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้ใน YouTube ก็กด Subscribe ใน YouTube ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยหลังจากนี้ผมจะทำให้เป็นระเบียบแล้วคืออันไหนที่เป็นคอนเทนต์แล้วมัน work เนี่ยเดี๋ยวเอา put เอาไปใน YouTube ให้หมดเลยฉะนั้นใครที่อยากจะดูไลฟ์ตัวไหนของผมก็ไปตามดูใน YouTube ได้เช่นกันนะครับ ก็ปีหน้าจะจริงจังกับทางทำแล้วแล้วก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดก็น่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็หวังว่า จะ ไปดูกันเนาะ <laughs> โอ้นี่มันตี 4แล้วเนี่ยเย็ดเข้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะครับขออภัยที่อาจจะพูดคำไม่สุภาพไปบ้างแต่ว่าเพื่ออรรถรสในการคุยกันให้มันเข้าถึงไม่ยากจนเกินไปนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะให้ผมไลฟ์ประเด็นไหนเป็นพิเศษก็เม้นตอบด้านล่างได้นะครับว่าอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวไม่ก็เช้าแล้วนะฮะบางคนก็น่าจะได้ดูผมตอนเช้าแล้ว แต่ใครที่ดูในคืนนี้ก็ อย่าลืมนอนกันนะครับพักผ่อนกันและเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ ฝันดีครับ บ๊ายบาย ตึ๊ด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 